จะโดนหน้าอะไร อ่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพ่อนาคเวลาพระบวชใหม่จะไม่ค่อยรู้อีโหนอีเหน่อะไรพอไปเดินใส่บาตรกิจวัตรของสงฆ์เนาะก็จะต้องเจอผู้หญิงและทีนี้ยังตัดทางโลกไม่ได้มันก็ต้องมีอะไรตื่นตัวตื่นตูมเป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันเกิดมีอะไรตื่นตูมเข้ามาถ้าโยมเขาสงสัยว่านั่นอะไรตอบไปเลยนะไม้ค้ำบาตร หรือถ้าเกิดมันไม่ลงจริงๆข้าวร้อนๆที่เขาใส่มาเพราะนาคกดมันไว้เลย พองก็ช่างมันเดี๋ยวกลับวัดค่อยทายาได้ขั้นแรกเลยหมอจะเริ่มพิธีการอ่ะทุกคนอยู่ในความสงบนะหมอจะชุมนุมเทวดานะ เชี่ย ไม่ต้องสงสัยอันนี้คนดูแล นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามหน ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาฟ้าดินเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเข้ามาสิงสถิตณบาท ดล มโหรี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเซ็นทรัลเวสเกต คาฟูบิ๊กซีโลตัส
เก่าจัง
ครับคือคืออะไรพี่
ไม่เคยเดินนะ
ไม่เคยค่ะ
คาฟูบิ๊กคิง สิงสถิต ได้มารู้ด้วยช่วยกันก่อณบาท ดล มโหรี ข้าพเจ้าจะขอเชิญ ท่านพ่อเมื่อ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มาด้วย ช่วยกันบาด ดอน มโหรี ไอ้จัดโดนหน้า
ไง ขอโทษ
มโหรีมโหรี
เอาเลย ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ย
อย่าไปว่าจ้ะเขาเป็นเจ้าภาพใหญ่
ไอ้ที่นั่นกระดูกคอเคลื่อนอยู่ เวน
แล้วมันไม่รีไซเคิลก่อนตีด้วยคุณพี่
แล้วมึงไม่ให้คนตีเป็นมาตีกูวะ
เจ้าภาพ ใครขับมอไซค์ชนถาดหมอ มึงคิดเอาแล้วกันขนาดกูดัดแม่งยังไม่กลับเลย
และตรงกลางที่มีเป็นร้อยไร่แม่งตีเข้าขอบเวน
ดีนะล็อกนี้เอาไว้เลย
มึงไปทำหัวหน้ามันก็ไม่พอใจอะดิ
ไม่เป็นไรแต่มันคือ
เนี่ย
มันคืออุบัติเหตุ
ใช่
อุบัติเหตุนะ
มันมีเจ็บมีปวดกันได้ไม่เป็นไร
แต่ฉันว่ามันคืออุบัติเหตุ ชอบชอบ
อย่าพูดแบบนั้นสิ
อย่างนี้เล่นต่อไม่ได้แล้วใครมาตีก็เจ็บแล้ว
เออทำไงอ่ะ
อย่างนี้มันต้องรีไซเคิล
เออ
ได้หรือยัง
มึงอย่าหาเรื่องอีกนะมึงรู้ป่ะ เดี๋ยวร้อนบ้านกูด้วย ถึงไหนแล้วเนี่ยทีเนี้ย อาจารย์
หมอ หมอทำขวัญต่อเลยจ้ะ
หัวหน้า
แล้ว ผู้รักษาความปลอดภัยอะ
อะไรนะ ตอนนี้กำลังรักษาตัวเองอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขารักษาเสร็จก่อนเพราะว่าเออ พ่อนาค เอ้ย ให้ให้ ให้พี่กันช่วยไปก่อน พ่อนาครู้ไหมว่าก่อนที่เจ้าจะเกิดนั้นแม่ของเจ้าลำบาก ใจ รอด
ขาเขอเป็นอะไรกันหมดวะ
รอด รอดไม่ได้เนาะ แม่ของเจ้าต้องอุ้มท้องเก้าเดือนกว่าจะเคลื่อนคอดต้องอดเปรี้ยวอดหวาน วะ หลุดไปได้ยังไง
เดินดี
อุ้มท้องเก้าเดือนกว่าจะเคลื่อนคอด ทุกข์ใจมาตลอดก็เพื่อลูก นาค ทำไรอ่ะ
แมลงวันครับ
เอาดีๆ
แมลงวันจริงๆครับ
วันนี้ไม่แปะไม่โป๊ะเลยนะ
ๆโอ้ไม่หนักกว่าถาดหรอก
มีจริงเปล่า
มีจริงๆครับ
ถ้าไม่มีมีเรื่องนะ หนักอย่าดึงเดี๋ยวผมเสีย ตัวมันเลย แดกแม่ง
มันสกปรก
น่าไปเยี่ยวมาก่อนนะจ๊ะ กลิ่นไม่ค่อยดีเลย
ลืมเช็ด
นะครับขอเวลาแป๊บนึงได้ปะ
ครับเชิญครับ
พอดี
ครับ
ผู้ติดตามเริ่มเอ๋อแล้ว อยากจะพาไปเอ็กซเรย์ นั่งนิ่งเลยเยี่ยเหมือนมานั่งจงกรมยังไงเดินจงกรม เครียด
ไอ้ตาดีๆมึงดูดิว่ากูลืมตาอยู่ไหม
ลืมอยู่ลืมอยู่ ลืมอยู่คอยรักษาความปลอดภัยด้วย
ไม่ชา มันชามันชา
เอากันตา